สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SiamTab
ครับผม
วันนี้นะครับมาพร้อมกับอะไรเนี่ย
ไอมี่
ไอมี่
หรือเซียวมี่อ่ะไม่ใช่เออ
ไม่ใช่ครับโลโก้อะไรเห็นว่าคล้ายๆเสี่ยวมิแต่ว่าไม่ใช่นะครับเป็นคนละแบรนด์กันแต่ว่ามาจากจีนเหมือนกัน
เออ ครับ
ตัวนี้ครับที่เราจะมาพรีวิวแกะกล่องกันจะมีชื่อว่า
อืม ไอ
iMI Lady นะครับ ดูสีก็น่าจะรู้แล้วหวานแหววขนาดนี้
อืม
ส่วนอันนี้คือไม่รู้อะไรของเขาเนี่ยแจก
แคมเปญแคมเปญ
แคมเปญนะครับแจกรถอะไร
อืม มีอะไรบัตรสมาชิกด้วยมีอะไร
เนี่ยสังเกตดูจากมือผมนะครับจะเห็นว่ากล่องใหญ่มากทั้งที่ไอ้ตัวเนี้ยเป็นสมาร์ทโฟนที่หน้าจอ
กล่องกล่องอลังการ เออ
สี่จุดเจ็ด นิ้วเท่านั้น
เออ
ครับอ่าโอเคก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า
กล่องโคตรอลังการ
สำหรับตัวนี้ครับด้านหลังก็จะมีบอกพวกสเปคบอก
ครับ
รายละเอียดหมดเลยว่ามันเด่นยังไง
อันนี้จุดขาย
จุดขายของเขาที่ไม่ซ้ำใครนะครับคือสมาร์ทเป็นสมาร์ทโฟนที่มีกลิ่นน้ำหอมเครื่องแรกในโลก
อย่า
อ่าก็คือตัวเครื่องมันมีกลิ่น
เออ
หอมออกมาจากตัวเครื่องอันนี้ไม่รู้ใช้นานๆไปมันจะจางหรือเปล่านะครับ
นั่นแหละ
โอเคแล้วก็ถัดมาเรื่องฟีเจอร์ของเขาก็มีแบบพวก Smart Wake
ครับ
จุดขายของเขาก็คือเรื่องกล้อง
ครับ
อันนี้กล้องหลังเขาให้มาสิบสามล้านกล้องหน้าแปดล้านเลย
อืมก็ lady ไง
ก็ notch touch non notch touch อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า
อืม บวกบวกกับ Air Gesture
อ่า อะไรประมาณนั้น ซี พี ยู ตัวนี้ก็เป็น Quad Core เนี่ยครับ
ไม่ใช่ควอสสิเก้าสองไม่ใช่เหรอครับ
นี่ Quad Core ครับ
อ๋อเหรอโอเค
Quad Core ความเร็วถึง หนึ่งจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์
อืม
อืมแล้วก็มีพวกมีคาวอะไรพวกเนี้ย
อืมแล้วเรื่องของเขาอ่ะ
สาวรับ สามจี อะไรอย่างนี้ครับจอโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูดีกว่าครับอันนี้เป็นกล่องที่ขายทั่วไปนะ
อืม
ไม่ใช่ limited นะ
ใช่
แต่เห็นว่ามันอลังการมาก
ออกยากซะด้วยอ้าว
ช่วยกันดึงหน่อย
ช่วยดึงครับ ต้องบอกว่าตัวเครื่องอ่ะมีสามมีสีประมาณนี้ก่อน
โอเค จริงๆอ่าจริงๆมีสามสีเขียว
เออ ไม่ใช่เขียวเขาเออเขียวมิ้นมิ้นมิ้นเออมิ้น
เขียว ขาวแล้วก็ชมพูส่วนอันนี้เป็น
อ่า
limited edition จะเป็นลายผู้หญิง
ใช่ ใช่
นี่เดี๋ยวให้ดูในกล่องครับว่ามันให้อะไรมาบ้างอลังการมาก
ครับผม lady จริง
นี่ครับกล่องเปิดฝานี้ เป็นแป๊กๆมา
ๆเป็นไง
นี่ครับ
เป็นไง
เปิดมาถึงก็จะเจอตัวเครื่องก่อนนะครับ นี่
ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วมั้งนะ
ไม่ใช่อันนี้เป็นหน้าจอมันติด
อ๋อ
บอกรายละเอียดรอบนึงตัวเครื่องจะเห็นไหมครับดีไซน์มันจะแบบว่าโค้งๆแบบแปลกหน่อย
อืม เขาเรียกว่าเป็นแบบ แฟชั่นน่ะ
อืมใช่นี่ก็สีชมพูปิดเลย โอเคดูของในกล่องครับ
ครับ
นี่จะเป็นน่าจะเป็นทีเด็ดของเขา นี่ไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่นะ
เออใช่
มันหวานแหววซะเหลือเกิน
เวลาถือเอาไปรีวิวนี่แม่ง
<laughs> นี่เป็นกล่องมาแบบ อลังการมากเริ่มจากนี้นะครับเป็นกล่องใส่แบตเตอรี่แต่เนี่ยผมแกะมาใส่เครื่องไปแล้ว
อืม อืม
จะได้เปิดเร็วๆมันจะมีบอกนะครับว่าอะไรเป็นอะไรอันที่สองอันนี้ เอออันนี้ไม่บอกอะไร จริงๆแล้วมันคือพวกคู่มือ
คู่มือ
อันนี้แกะจากด้านนี้ได้เลย
จริงๆตัวนั้นผมยกนี้ปึ๊ด
ไอ้กลิ่นกลิ่นมาแล้ว
อืม เริ่มออกละ
นี่ครับ มีบัตร iMi Club
ไอ้นี่ครับ
ไม่รู้ไปใช้ทำอะไรได้นะครับ
เราต้องไปขูดด้วยนะ ขูดเอารหัส เอาอะไรไปชิงโชคอีก
อืม
ก็น่าจะเป็นแคมเปญที่อยู่ตรงนี้แหละ ไอ้แคมเปญตรงนี้แหละเออชิงรถนี่แหละ
อ่าไอ้ชิงรถนะ
เอารหัสไปชิงโชค
แล้วก็มีเป็น user guide คู่มือ
อืม
โอเค ไปดูอย่างอื่นต่อดีกว่า อืมแต่กลิ่นเริ่มเริ่มมาแล้ว
อืมกลิ่นมาแล้วเริ่มแล้ว เริ่มตึงๆแล้ว ไม่ถูกกับกลิ่นน้ำหอมด้วยดิ
อันนี้ครับ เป็น
หูฟังที่ชาร์จ
กล่องหูฟังที่ชาร์จ แล้วก็สายไมโคร
สาย
ยู เอส บี เดี๋ยวก็เอามาดูซะหน่อย
อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นเรื่องเป็น
เฮ้ เป็นหูฟังแบบ in-ear สีชมพูหวานแหวว
อินเอีย ทำไมมันไม่ชมพูให้หมดวะ
นี่ชมพูหมดเลยครับ อะแดปเตอร์สีชมพู
แล้วถ้าจะบอกให้ว่าชมพูหมดจริงๆนะ คือถ้าต่อให้ซื้อเครื่องสีขาวหรือเครื่องสีเขียวก็ได้สายพวกนี้สีชมพูหมดด้วย
คือผมยังไม่เห็นเลยคุณไปเห็นมาจากไหน
ผมไปแอบแกะกล่องอื่นมาแล้ว
อ๋อโอเค อ่ะ อันนี้เก็บฝังไหน ยัดเข้าไป อันสุดท้าย อันนี้ที่แถมมา
ทีเด็ด ทีเด็ดเลย
สงสัยว่า
มันไม่น่าจะไปด้วยกันได้อ่ะ
สงสัยว่าถ้ากลิ่นถ้ากลิ่นมันหาย เอาอันนี้ราดไป
ไม่ใช่ล่าสิ สเปรย์ก็พอแล้วพี่
นี่นะครับ มันคือน้ำหอม
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้มันเขียนว่า iMi Lady
อย่าฉีดนะ กดสเปรย์ออกมาตีมือหักนะ
เอ๊ เดินออกมาครับ ฉีดสักหน่อย
อย่า อย่าอย่า
ไม่อยากอยากเก็บให้เขาใช้แล้วกันอันนี้เครื่องรีวิว
อย่าอย่าอย่า
อ่ะ เมื่อกี้เผลอกดไปทีนึง ก็เนี่ยครับน้ำหอม
โอ้โห
ไว้เวลาถ้าเครื่องเรากลิ่นหมดเมื่อไหร่ก็ฉีดเข้าไป
เออนะ อาจจะเป็นวิธีนั้นก็ได้
อืม โอเค ในกล่องมีอะไรอีกไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว ข้างล่างนั้นมันเป็นแค่ ไอ้นั้นซอง
มาดูหรูหราอลังการงานสร้างมาก
อืม
มาดูที่ตัวเครื่อง
ครับ
นะครับ
อืม เอาออกมา ใหญ่เหลือเกิน
นี่ก็ขออนุญาตแกะเลยแล้วกัน
ครับ นี่เขาติดฟิล์มมาให้แล้ว เห็นว่า
อืม ติดฟิล์มมาให้แล้วด้วย ตัวนี้นะครับ ก็มาดูที่รายละเอียดรอบตัวเครื่องกันเลย เริ่มจากอะไรดีด้านบน
ครับ
ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นลำโพงสนทนานะครับ
ฮะ
ตรงนี้ก็เป็นกล้องที่บอกความละเอียดแปดล้านพิกเซล
ครับ
เซนเซอร์ก็จะหลบอยู่ตรงนี้
อืม
ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม capacitive นะครับ อันนี้ปุ่ม M ตรงนี้น่าจะเป็นเมนู เดี๋ยวลองเปิดอีกทีนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Back
อืม
นะครับ สำหรับวัสดุเป็นพลาสติกแบบ glossy ผิวมาผิวมันอ่า
พลาสติก ผิวผิวมันเลยล่ะ
เงาระยิบระยับนี่นะครับวับเลย
ติดรอยนิ้วมือง่ายเลยล่ะ
แล้วก็มีกลิ่น เนี่ยครับ ส่วนด้านข้าง อันนี้เหมือนจะเป็นอลูมิเนียม
คล้ายๆว่าจะเป็น
เพราะว่ามันจับดูแล้วมันรู้สึกได้
อืม
นะครับ โอเค มาดูที่รายละเอียดรอบตัวเครื่อง เริ่มจากด้านบน เป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มม
ครับ
แล้วก็อันนี้นะครับเป็น ไมโคร ยู เอส บี
ครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันค่อนข้างลึก
อืม
ง่ายๆคือใช้กับหัวไมโครอันอื่นไม่ได้
สายอื่นๆอ่ะไม่ได้
ต้องใช้ของมันอย่างเดียว เดี๋ยวเมื่อกี้กล่องอยู่ไหนลองหยิบ
อยู่ในครับเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้ดู
หยิบมาให้ดูนะครับ
ว่าไปอะไรครับ
โอเค ถัดมาด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่ม power ถัดมาครับด้านล่างก็ไม่มีอะไรเอาไว้สำหรับแกะฝาตรงนี้ เอามาดูซะหน่อยเนี่ยครับ
นี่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 
นี่ micro ยู เอส บี ของเขาจะหัวยาวผิดปกติ
อืม
ถ้าใช้อันอื่นคือเสียบไม่ได้ อืมจำกัดจริงๆ ก็ด้านล่างไปแล้วฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เรียบๆ
ครับ
ส่วนด้านหลังนี่กล้องกล้องของเขา Super Camera นะครับ Snap Camera เอช ดี อาร์ มันเขียนมาอย่างนี้ ก็คือความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อม แอล อี ดี แฟลชด้านล่าง
อืม
เดี๋ยวเรามาแกะฝาหลังดู เนี่ยครับ ก็แกะตรงที่เขาให้งัด แล้วก็ค่อยๆไล่ไป แป๊บ แป๊บ นี่ พอแกะออกมาครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ นี่อันนี้แบตเขานะครับ ความความจุ
ก็ยัง
สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์
อืมก็ยังคงคอนเซ็ปต์
สีก็ยังเป็นสีชมพูด้วย
คงคงคอนเซ็ปต์จริงๆนะ
อืม ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ซิมนะครับ
อืม น่าจะ
แล้วก็ micro เอส ดี
อืม
สองอัน เอ๊ะเห็นบอกได้รองรับได้สองซิม
น่าจะใส่ช่องเดียวกันหรือเปล่า
ในกล่องเมื่อกี้ก็บอกสองซิมอยู่ อ่ะ โอเค ปิดฝามา อ่า ตรงนี้มีเป็นลำโพงนะครับ
อืม
เป็นลาย
ดอกไม้
ดอกไม้ โอเคครับ ก็มาลองเปิดเครื่องกันเลย
ห่วงเรื่องเดียวนะคนซื้อไปใช้อ่ะ
แต่สับสนนะเดมันโลโก้มันไม่
ไอ้เรื่องนั้นไม่เท่าไหร่ห่วงเรื่องคนจะติดฟิล์มกันรอยอ่ะ
ดูเสียง ดูแบบว่า <laughs> เปิดได้ไม่ค่อยนี่นี่เท่าไหร่เลยนะแอนิเมชันเขา
นะ มันดูจีนจีน
อืม
แต่ที่แน่ๆเนี่ยกลิ่นแม่ง <laughs> ไม่เหมาะกับผู้ชายอย่างเรามากเลยอ่ะ
อ่า ก็มาสู่หน้านี้ครับ เขาจะมาพร้อมกับ ยู ไอ ของเขาเอง
ต้องลดแสงสว่างหน้าจอลงหน่อยฮะ
เดี๋ยวผมลดแสงหน้าจอลงหน่อยแล้วกัน
ไม่เป็นอีกเปิดเครื่องครั้งแรกอยู่ข้างล่างครับข้างล่างสุดเลยครับข้างล่างครับข้างล่างครับอ่าลงอีกครับลงให้สุดไปเลย
Brightness
อ่า
อ่า เห็นหน้าจอกันชัดๆแล้วนะครับ
อ่าล็อกล็อกแล้วเปิดไหมครับ
อันนี้ ยู ไอ ของเขาไม่รู้เรียกว่าอะไร
เนอะ
ค่อนข้างใหม่สำหรับเรามากเลยแบบนี้ ก็จะมีเป็นเหมือนว่าล็อกในการปลดล็อกทันที
อืม
หรือว่าปลดล็อกพร้อมโทรออกอะไรอย่างนี้
อืม
เข้ากล้องนะครับ เสียงดังมาก
ใช่
ตัวนี้ครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดสอง สี่จุดสอง ใช่ปะ
สี่สองครับเดี๋ยวเดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวผมดูให้
KitKat หรือเปล่าเฮ้ย ขออภัยทีนะครับ เดี๋ยวเข้าเข้า setting ดูก็ได้ setting ก็งงเหมือนกัน
จริงๆเป็นเครื่องที่ให้มาเนี่ยแทบจะไม่มีข้อมูลเลยดีกว่า
ข้อมูลจากหน้าเว็บก็หาค่อนข้างลำบากนะครับ
ไม่ช่วยอะไรเลย สี่จุดสี่จุดสอง ครับ KitKat ครับ
อ่าก็คือมาพร้อมกับ KitKat
อืม
นี่มาถึงธีมแบบหวานมากเลย
ใช่
อ่ะ เรามาลองที่ฟีเจอร์เด่นอันแรกของเขาก่อนเลยนะครับ Smart Wake
double tap ลงไป
นี่ครับมีแบบว่าปัดนิ้วฟับ อ่ะ
เปิดเพลง
คือใช่ นี่คือ Play Music ทันที มีคลิปเปิดค้างไว้มันก็เลยเล่นทันที นี่ครับ เราต้องเข้ามาปิดเพลงก่อน
อืม
อ่า แล้วก็ต่อมาทำมือยังไงดี ตัว E ก็จะเข้าอินเทอร์เน็ต โอ้โหแต่เมื่อกี้ไลน์ขึ้นมานี่คล้ายเลย
Explorer เออ
เนี่ยครับ แล้วอินเทอร์เน็ตทำไมไม่เข้า ทำไมเป็นการปลดล็อกเฉยๆมีอะไรอีก M
M
เปิดห้าง Music
อ่า
ง่ายๆคือเป็นเหมือนพวก gesture นั่นแหละ
ถ้างั้น C ก็ต้องเป็นคาเมล่าอะไรประมาณนี้ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ลองก็ได้ เครื่องคิดเลข
ไม่ call call
อ๋อครับผมก็เดี๋ยว มาดูรายละเอียดของเครื่องอีกทีหนึ่งใน setting นะครับ อันนี้ยังบอกว่ายังงงอยู่เหมือนกัน นี่อะไรวะ แป๊บแป๊บแป๊บ อ่าเจอแล้วตัวเครื่องมี storage มาให้นะครับ สิบหกกิกะไบต์
หก
เป็น Android สี่จุดสี่จุดสอง อย่างที่บอกกัน
อืม
นี่ก็
เรื่องโมเดล
นี่ตัวนี้เจอแล้วครับ ซี พี ยู เป็น MediaTek หกห้าแปดสอง Quad Core สอง
ครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเก้าเลยครับ
อะไรนะ อันนี้มันเขียนว่าสองกิกะสองกิกะเฮิรตซ์
จริงเหรอ ตัวทีอะดิเทอร์โบ
อ้าวแล้วก็แรมหนึ่งกิกนะครับผม
ครับ
กล่องมันบอกว่ากี่กิกกล่อง
สอง
แรมข้างในมันหนึ่งกิกอะครับ
อืม
ดูที่ AnTuTu อีกทีไหม
เทสกันให้ดูเลยไหม
เนี่ย AnTuTu ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ก็น่าจะบอกกิกเดียวเหมือนกันนะครับ ถ้ามันเช็คมาอย่างนี้
storage นี่แรมกิกเดียวครับผม
อืม
โอเค เข้ามาดูที่กล้อง
กล้องหลังเท่าไหร่นะสิบสามล้านอ่ะ
คาเมล่านะครับ ใช่ผมหากล้องอยู่
กล้องหน้าแปดล้านนะฮะ
นี่กล้องอยู่นี่ครับ กล้องเขาบอกว่ามันคุณภาพใช้ได้แต่ว่าเราเพิ่งได้เครื่องมา
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามชมภาพถ่าย
ครับ
ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังได้ในคอนเทนต์ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้มาดูที่ ยู ไอ กันก่อน ยู ไอ มีอะไรบ้าง หืมฟุ้งฟิ้งมาก แตะทีนึงมีดาว
แหมมีดาวกระจาย
ดาวกระจายนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ฟิลเตอร์ อ่าเขาปรับ
ต้องว่า แม่งต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ
มี voice capture นะครับ
มหกรรม งานกล้อง
ก็ประมาณว่า
สั่งเลยแหกปากไทย
ชีสนี่เขาบอกให้
เออ
say cheese มันจะเป็นการ capture นะครับ
อ๋อ
ไม่รู้ต้องเป็นสำเนียงหรือภาษาตุรกีอะไรหรือเปล่า นั่นไง
พูด
capture ทั้งนั้น
พูดไม่ชัดก็ไม่
มี time capture แล้วก็
ถ่าย
night mode นะครับ แล้วก็มีอะไรเยอะแยะเลย ใช้ได้ นี่ อันนี้ก็เป็นโหมดต่างๆครับ โหมด Face Beauty ต้องมีอยู่แล้ว
แน่นอน Lady นี่นา
อืม ปรับระดับได้ด้วยนะ ความเนียนมี
อืม
เอช ดี อาร์ อะไรเนี่ย ใจเย็นดีครับพี่ โอเค
เซล
Smile Self อะไรอย่างงี้ครับ
เซลฟี่ อืมอ่ะจะไม่ดูกล้องหน้าสักนิดนึงครับแปดล้านอ๋อ
อ้าว ใจเย็นสิมันกดผิด นะครับ แล้วก็มาดูที่กล้องหน้า
แปดล้านพิกเซล
ความละเอียดแปดล้านพิกเซลนะครับผม อืม
ไหนลอง cap สักรูปหนึ่งแล้วค่อยมาโชว์ไหม
เฮ้ย อันนี้มันเปิด Beauty อยู่ด้วย เนียนใช้ได้แต่เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูอีกทีนึงแล้วกัน
โอ้โหมี มีฟุ้งฟิ้งด้วย
อ้าว ออกอีกแล้ว เออ
มือไวจริงๆนะ
ก็สัมผัสมันก็โอเคนะ
อืม
ไวดี โอเค โอเค กล้องก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วน ฟีเจอร์อื่นๆ
ลองลองเข้าเน็ตเปิดเพลงอะไรนิดนึงนะ
ต้องเข้าไปที่ setting ก่อน
อ๋อเออใช่
นี่ครับ พวกรูปมืออันนี้ นี่ Smart Wake
แกส gesture ทั้งหลายไหนวาดเป็นรูปอะไรได้บ้าง
ก็คือเมื่อกี้ที่ผมบอกไว้วาดนะครับ move left move อะไรนี่ เขียนตัว E ตัว C อะไรจะเป็นอะไร ก็เปิดเข้ามาเปิดตรงนี้ก่อน ถึงจะใช้ได้
อืม
Smart Light Double click to light Double click to light up screen ก็คือเหมือนแบบว่าปิดจอไปนะแล้วก็แปะแปะ นั่นเอง นี่ก็จะคล้ายๆของ
นั่นแหละ
น็อกน็อกอะไรอย่างนี้
เออ
เมื่อกี้อยู่ไหนอีก นี่ non touch operation พวกนี้ นี่ครับ อย่างที่บอกว่า move your palm นี่ ประมาณว่าปลดล็อกคือต้องเป็นหน้านี้นะครับ ปุ๊บปุ๊บอ่า
อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง ก็เหมือนพวก Smart Gesture ที่แบบปัดนิ้วไปปัดนิ้วมาเนี่ยครับ
ก็คือ double tap ให้จอติดก่อนแล้วค่อยโบกมือว่างั้น
นี่ไงครับโบกได้แล้ว
อ่า
ไม่ติด
อ่า
นี่
อ่า
นี
อ่าต้องค่อยๆเราเร็วไป
่ ช้าๆเลยครับ แฟบ
เออ
อ่า
อย่าให้เห็นนะแอบเอานิ้วไปโดนเนี่ย
ไม่โดน นี่นี่นี่ดูดูดู
อ่าอ่า
ว่าเห็นว่าเปลี่ยนหน้าเหมือนมายากลฟึบ
อ่า อ่าอ่า
ฟึบ อ่าจอดับไปแล้ว
เอาดับดับ
โอเค ก็ <laughs> ก็นะ ก็มีลูกเล่นอะไรให้เล่นเยอะแยะดีนะครับผม
อืม
ตัวเครื่องก็มีกลิ่นหอมด้วย
เหรอ ของมันอ่อน
ใช่ หอมมันอ่อน โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็รอติดตามชม พรีวิว เอ้ย รีวิว
รีวิว
อ่า เต็มๆได้อีกครั้งที่ในคอนเทนต์ของเรา
ครับ ครับ
จะได้ดูเรื่องภาพถ่ายด้วยว่าเป็นยังไง นะครับผม
อืม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม